สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้เป็น deck profile เมกาซึ่งไม่ใช่ deck ผมเลยผมไปจิกเข้ามา ผมไม่รู้ว่า skill อะไรทั้งนั้น ใส่อันนี้ก่อนฐานฐานใหม่สี่ใบ ฐานใหม่บอกว่า อันนี้มัน
แล้วเจ้าของเด็กก็นั่งอยู่เนี่ย
เจ้าของ deck ก็นั่งอยู่นะแต่ว่า เจ้าของ deck มันขี้เกียจขี้เกียจอธิบายผมก็พูดเองก็ได้ skill บอกว่าเริ่ม ride phase ถอด soul แล้วก็หงายตัวหงาย dam ตัวเองคว่ำ dam คู่แข่ง มันเป็น deck ขัดแข้งข้อขาคู่แข่งนั่นแหละเมกาทุกคนก็รู้
แต่เมกาข้อเสียของมันเลยนะตอนที่บล็อกสิบสี่บล็อกบล็อกเนี่ยยังไม่ออก
อืม
คือมันตีเบามากแต่เนี่ยมัน
ใช่แต่ว่าพออันนี้เลยออกมามันก็ทำให้สมดุลขึ้นนะ มันบอกว่า เข้า van เข้าช่อง van หรือมี G zone มา stride ทับเนี่ย counter blast หนึ่ง once per turn นะ แล้วก็ชี้หนึ่งคอลัมน์คู่แข่ง แล้วก็ห้าม call ทั้งคอลัมน์เลยจนจบ turn
เก่ง
ของของต่อไปสมมติว่า ผมมันมีสามช่องใช่ป่ะ
ก็ทั้งเกมอ่ะคู่แข่งห้ามคอแล้ว
อ่าอ่ามันมันสมมติว่าผมกด text counter blast หนึ่งปุ๊บเขาก็ห้าม call แถวนี้ สมมติว่าผมเลือกแถวนี้นะ ห้าม call ทั้งแถว จนจบ turn ของเขา สมมติจบ turn ผมใช่ป่ะเข้า turn เขาเขาก็ห้าม call เลนนี้ นั่นแหละแค่นั้นแหละไม่มีอะไรโทน่าจะรู้มันออกมานานแล้ว ผมไม่มีอะไรจะลง แล้วก็มีตัว Dark Face นั่นแหละ มันบอกว่า counter blast หนึ่งเมื่อลง van ลง rear แล้วก็เรื่องหนึ่งแถว ห้ามลุกทั้งแถวแล้วห้ามเสพด้วย แล้วก็ทิกล่างบอกว่าถ้าตี van กลยุทธ์ทมินกลยุทธ์ทมินคือในแถวของมันอ่ะไม่มีการลุกเลย ในแถวของฝ่ายตรงข้ามนะไม่มีการลุกเลย ก็จะติดกลยุทธ์ทมินแล้ว มันบอกว่าตี van กลยุทธ์ทมิน จี บี สองมันจะบวกหมื่น ใช่ไหม
แล้วห้ามเสร็จ
แล้วห้ามสิบ
เกิดเทคบอลเอ้ยพูดเทคบอลยัง
กดแล้ว แล้วก็เป็นเกรดสองต่อมาใส่ยืนหมื่นมาสี่
คอมโบเขาไม่ต้องพูดนะ
อืมยืนยืนหมื่นบอกว่าถ้า van เป็นเกรดสี่ Dark Face แล้วก็การที่ลุกของคู่แข่งมีหนึ่งใบหรือน้อยกว่า มันจะมันจะบวกหกพันเทคบนบอกว่า ก็ถ้าเทคยืนหมื่นปกติอะเทคยืนหมื่นที่มี skill อะบอกว่าถ้า vanguard เป็น Dark Face ถ้า vanguard ไม่ใช่ Dark Face หรือว่าเราไม่ได้โชว์ Dark Face ตอนลงเนี่ย มันก็จะลบห้าพันจนจบ turn แล้วก็จะมีเจ้านี่เสียสามใบ บอกว่าลงปุ๊บ มันจะยืนสิบเอ็ด ถ้ามันเป็น Dark Face แล้วก็ชี้คู่แข่งหนึ่งใบ ห้ามลุก ถ้าแล้วถ้า turn นั้นอ่ะ คู่แข่งใบนั้นยังนอนอยู่จนจบ turn อ่ะ ตอนจบ turn อ่ะ เราก็จะได้จั่วหนึ่งใบ ก็เก่งดี แล้วก็จะมีเจ้านี่หนึ่งใบ เป็นเกียร์สองยืนเจ็ดพันทำอะไรได้ผมไม่รู้เหมือนกัน
เก่งเก่งสไตล์ฟรีได้
ถ้าอ่า sac ตัวเองใช่ปะ
อ่าอ่านเอาอ่านเอา
คุณสามารถจ่ายเท่านี้จากช่อง
สไตล์
rear ของคุณ คืออะไรอ่ะ อ๋อ sac ตัวเองและ stride ฟรีได้
ใช่เทคบอลที่เป็นเทคเก่ง
แต่ตี unit ที่ stride ต้องเป็นกลยุทธ์ทมินด้วย
อ่าเทคบอลด้วย
เทคบนบอกว่าถ้า
ถ้ามันยืนแถวหน้าไอแถวคอคอลัมน์เดียวกับมันของคู่แข่งห้ามลุกใน stride phase ห้ามลุกใน stride phase
โห เก่งอ่ะ
แต่มันต้องยืนหน้าเอามาเสี่ยง
เออเอามาเสียเขาโดนตีตายอยู่ดีแล้วก็มีนี่
มาเสี่ยงรอรอ ที่ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่
นี่ทำอะไรได้อ่ะ
มันปั๊มพลังเฉย
ลง rear จนจบ turn บวกสองพัน จากนั้นถ้าจำนวนการ์ดที่คว่ำอยู่ใน damage zone ของคู่แข่งมีสองใบหรือน้อย หรือมากกว่า
ๆมันจะบวกห้า พัน
rest unit ทั้งหมดของคู่แข่ง อ่า แต่ก็ลุกได้ตอนเริ่มอยู่ดีแหละ มันแค่ rest เฉยๆ แล้วก็บวกห้าพัน ก็ตีสิบหกโอเค
อ่าเกียร์หนึ่ง
เกรดหนึ่งมี พี จี พี จี ทำอะไรได้อะ
ยีบังคับของใหม่เลยนะเอาของใหม่
เลือกอสุรกายเลือกตัวเองนั่นแหละเลือกการที่ชื่อเหมือนตัวเองอะนะครับสองใบจากหลุม
บายบาย
เอาไปบาย
ได้จั่วหนึ่งแล้วก็เลือก หงายหรือไม่ก็เลือกโซชาร์จใช่ไหม
อืม ก็คือสมมติว่ามีอย่างเงี้ยสองใบอยู่ในหลุมไปบาย
บายบาย
จั่วหนึ่งแล้วก็ soul charge หนึ่ง
จั่วหนึ่งหรือไม่ก็โซชาร์จหรือหงายเดียว
เอ้ย จั่วหนึ่ง soul charge หรือหงายแดง อืมก็กิ่งสี่ใบ
ก็เก่งดี
แล้วก็จะมีตัวนี้สามใบบอกว่าเมื่ออยู่ในดี boost ถ้า vanguard คุณเป็นเกรดสี่ Dark Face
ตัวบู๊คุณภาพ
บวกสามพัน ถ้าทำจั่วแล้วก็เข้า soul เมื่อเมื่อจบการต่อสู้ที่ boost ก็เก่งดี
คล้ายๆเกียร์
เกียร์แต่มัน
คล้ายๆนกเกียร์
boost หมื่น อย่างแรงอย่างเก่ง
เออ
แล้วก็ทิ้งไซส์แล้วก็จะมีตัวนี้ ตัวเข้า main แล้วหงาย dam ได้ยาโซหงาย dam แล้วก็ถ้ามันอยู่แถวใครอะแถวนั้นทำสิบ
เป็นรีซิตด้วยมั้ง
จะเป็น resist แล้วก็เกรดศูนย์
เกียร์เริ่ม เกียร์หนึ่งเอ้ยเกียร์ศูนย์
เกรดศูนย์ก็ตัวเริ่มบอกว่า counter blast หนึ่งเอาเข้า soul เมื่อเริ่ม ride phase ของคุณ คุณสามารถจ่ายคอถ้าจ่ายจวนการ์ดหนึ่งใบและ tap การ์ดคู่แข่งทั้งหมด แต่ว่ายังสามารถลุกได้อยู่นะ ก็แค่ tap เฉยๆแหละ
มันได้จั่วไง
ทำทำให้ติดกลยุทธ์ทมินไม่มีอะไร แล้วก็มีคีย์ฐาน ครับ แล้วก็คีย์ใหม่ บอกว่าวนได้แล้วก็
วนได้และแช่หนึ่งใบ
แล้วแช่หนึ่งอืม แล้วก็จะมี stand
สแตนเจ้าโซไงเดียมอันนี้ก็ของเก่า
ยาโซไง dam stand อันนี้ ของเก่าบอกว่าเมื่อจบ turn ใครก็ได้ เอามันเข้าสู่ soul แล้วก็เลือกหงาย dam หนึ่งจากนั้นน่ะ เลือก unit เกรดหนึ่งลงไปของแข่ง ไม่สามารถ stand ได้ใน
ที่ใส่มา
ใน stand phase ต่อไป
สแตน ใส่มาเพราะอยากแช่หลังเฉย
อืม
หรือใครจะใส่อันนี้สี่ใบก็ได้แล้วแต่
อ่าใช่ แล้วก็
ฮิว
heal บายแค่นั้นแหละ
บ๊ายบาย
ไม่มีอะไร
เออเกียร์สี่ เอามา
ใบนี้ <laughs> สี่ใบ
ตัวใหม่ตัวเก่ง
ตัวใหม่ตัวเก่ง
จี อาร์
เด่นตัวดัง ตัวโกงตัวเทพ
มันก็ไม่เก่งขนาดนั้นหรอกมันก็
แต่เก่งในแคนมันอะ
เฉย
บอกว่าเขาต้องบ้านหนึ่งไงตัวเอง แล้วก็คุณจั่วตามการที่แถบหกแถบหกใบจั่วไปหกใบเลย
จันไม่เรียกาเรียกา
อ่า แล้วก็สูงสุดได้ห้าใบเนาะจั่วทีเดียวห้าใบเขาหนึ่งหงายหนึ่งจั่วห้ามีที่ไหนแคนอื่นนะ ผมบอกเลยว่าเด็ดดังนะตัวนี้ แล้วก็ แล้วก็ถ้าคู่แข่งมีการที่แถบน้อยหนึ่งใบหรือน้อยกว่ามันจะบวก คีย์บวกไดก็เอาไว้การว่าคู่แข่ง
ขู่
เออเขานายต้องลงนะ ถ้านายไม่ลงเนี่ยนายนายถ้านายลงนายก็จะได้จั่ว
ไม่มาบอก
แต่ถ้านายไม่ลงเราก็จะบวกคีย์บวกไดนะเอาเลือกเอาแล้วกัน
เอามาขู่เลย
เอามาคือ แล้วก็บอกว่ากลยุทธ์ทมิน unit ทั้งหมดบวกสามพันตามการที่คว่ำอยู่ใน dam คู่แข่ง สมมติคู่แข่งมี dam dam คว่ำห้าใบทั้งหมดบวกหมื่น
มันก็แรงปั๊มแรง
ก็เก่งก็แรง ใช่ ก็ทำให้ดีมาสมดุลแล้วก็มีนี่
ไม่อันนี้ติดมาใส่เซตอาร์ไม่มี
อ่ะ อันนี้เป็น แซด อาร์
เซตอาร์เซตอาร์เออเซตอาร์
อ่า เป็น แซด อาร์ ซูอาร์
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นรูปให้สุอาขึ้นรูปให้
นั่นแหละ อ่า มาแล้วนะครับ
ถ้าเกิดถ้าเกิดไม่มาก็ไปด่าคนตัดนะ
คนตัดยิ่งเหนื่อยๆอยู่ต้องไปนั่งหารูป แซด อาร์ มาอีกเหรอเกินไป
<laughs> โอ้โหอาร์มีเยอะแยะ
Dark Face สี่ใบ
ใส่สามก็ได้
ก็รู้กันอยู่แล้วใช่
ใส่สามก็ได้ที่ใส่ซีบีไปหนึ่ง
มันเป็นใบที่ชี้ counter blast หนึ่งหงายใครก็ได้ใน G แล้วก็เลือกชี้การ์ด บอกว่าห้ามเสพแล้วก็ห้ามจ่ายเป็น cost ตามตัวเองที่หงายอยู่ แล้วก็บวกห้าพันตามการ์ดที่ชี้แค่นั้นแหละไม่มีอะไร
ก็ ก็เนี่ยเล่นสไตล์แรกก็หงายไปนี้
แล้วก็เป็น จี อาร์ ห้าม call สองใบ
ยิงยิงจัด
เป็นเสกที่เท่ แต่ว่านั่นแหละก็เก่ง แล้วก็จะมี G การ์ดใหม่สอง บอกว่า ถ้าคู่แข่งมีการ์ดที่ stand อยู่สองใบหรือต่ำกว่าจะบวกหกหมื่นก็
บอกว่าบอกว่านะ
บวกบวกหมื่นบวกหมื่นก็จะกาดสองห้า easy
อ่ะแบบว่าดาร์คเฟสเนี่ยใส่สามใบได้เลยนะที่ใส่ซีบีใบหนึ่ง
ชิวๆ อืม แล้วอันนี้ก็บอกว่า เทคคล้ายๆกัน แต่ว่าคู่แข่งมี trap ที่คู่แข่งมี trap อยู่สองใบ
สองใบปะ สองใบมากกว่า
หรือมากกว่า ก็ trap เทคเทคเหมือนกันนั่นแหละ
คล้ายๆกันคล้ายๆกัน
นี่คล้ายๆกัน แต่อันนี้บวกห้าพัน
อันนี้สองใบมากกว่าหรือสองใบต่ำกว่า
อืม ใช่ ก็ใส่ก็ได้
อันนี้ติดมาใบหนึ่ง
อ่าใส่สองใบ
ที่จริงใบเนี่ยควรใส่ของ เอฟ ซี ใบหนึ่ง
อ่า จริงๆเป็น จี เอฟ ซี ใบหนึ่งซึ่งผม
อ่ะก็ความไว้อ่ะแล้วก็เอารูป จี เอฟ ซี มาของ
มันคือใบไหนผมไม่เห็นรู้เลย
จีการ์ดเอฟซี
มัน
ขึ้นรูปให้อืมขึ้นรูป
<laughs> ไม่ดีดนิ้วเองด้วย ไม่ไม่สนใจคนตัดเลยอ่ะ
เดี๋ยวคือเดี๋ยวส่งให้ก็เป็น G การ์ดของ เอฟ ซีแหละ
ส่งโนอาส่งโซอามาด้วยนะขี้เกียจหา
หา G การ์ด เอฟ ซีเมกา
แล้วก็นี่เขาจะบัสหนึ่งบิดหลังคู่แข่งทั้งหมด แล้วก็บวกชิวห้าพันตามการที่บิด บิดไม่จำเป็นต้องบิดหลังนะ บิดสมมติว่าบิดหกใบเลย มันจะบวกชิวไป
มันเยอะมันเยอะ
หมื่นห้าแค่นั้นเอง แล้วนับกี่ใบเนี่ยสี่
แปด
ห้าแปด
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหก
หก สิบหกครบหรอ ไม่มีที่ที่บิดหรอ
ครบแล้ว ทีบีก็ไปนี้เอาแทน
อ่ะโอเค อันนี้ที่ที่บิด
อ่ะแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอไว้เป็นซีบี
จะขึ้นรูปอีกใช่ไหมไม่ไม่ต้องขึ้นแล้วผมผมผมมีต้นแบบเอาต้นเอาซีบิดมา
ซีบีอยู่ไหนวะอืมไม่ต้องขึ้นรูปอ่ะ
อ่ะไม่ต้องขึ้นรูปแล้ว <laughs> ผมขี้เกียจหารูปแล้วอ่ะซีบิดนี่โอเค
ใส่แทนดักสิ
ก็ก็ลิสก็จะเป็นอย่างนี้แทนแค่นั้นเอง
อ่ะโอเค ก็จะวุ่นวายหน่อยโซอาโซอากับจีกา
ก็จะวุ้น
ที เอฟ ซี
อือฮึ
ถ้า ไม่ขึ้นรูปให้ก็ไปบอกคนตัดนะ เจ้าของช่องนี่แหละไอ้ตัด
เอาของช่องนี่แหละคนตัดนะ ไปไปพอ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 เหนื่อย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 
พอพอ จบคลิปจบคลิป